ผู้ไทยเลยแต่เนาะ โอ้ย
อุกใจน้ำบักกันนี่เว้ย
บ้านน้อยๆขี่จักรยานไปโรงเรียน โอ้ยเนาะเจ้าโหค่อยสิลืม ไปเรียบเอา
จักรยานพาลม
บ้านน้อยๆ ขับจักรยานไปโรงเรียนจักรยานพาลม โหค่อยเลย
ต่อไปนี่กูจะไม่ขี่แม่มจะขี่จักรยาน
ไปกันเลย
กูยานหัวโคยเลิน เอาจังสิมาลำให้ยายฟังเลยไป
พ่อแม่เอ้
เดี๋ยว
ย
กูมาเอาพ่อแม่ไว้เท่าวันนี้กูว่าพ่อกับแม่มึงมาอยู่หรอกตายแล้วมึงอะ ลำแบบไม่เนี่ยบอกเอาพ่อกับแม่
ละเมียไอ้เมีย
เออนี่ละดีแล้วมันหลายไปแต่ละบ้านหลายหลาย
เว้ยนกนกเข้าท่วงตาแม่ดอกเว้ย
คนเลยสิมามีเมียหลายอีหลี
เอาก็บอกสิคนเชื่ออีหลีเด้
เสียแล้วเนาะจะอย่าไปบอกเด้
เอาละ
คอยโสดเด้
อย่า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 นี่เราบ่มี
ไม่มีเมีย อ่ะ
เตี้ย
เมียถิ่มเมียป๋า
โอ้ยมันก็เป็นตะถิ่มเลยเว้ย แต่เป็นกูถิ่มตั้งแต่สามมือสี่มือที่แล้วคุณกูบ่ถิ่มหรอกกูสิ
บ่
เอาจังที่ลำเรื่องนี้
เรื่องไหน
เรื่องไข่อ้อบนแม่นเนอะ
อ่ะ
ไข่อ้อนั่นหนังนะ
เอามันกำลังฮิตเด้
ฮิตกระซัง วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมเข้าฉาย
บ่
เออเอาเรื่อง
มือเศร้ามือเศร้าปล่อยเพลง
พรุ่งนี้จะปล่อยเพลง
จ้ะ
มื้อเช้าสองโมงเพิ่นปล่อยเพลงนี่
เอาเรื่องจันตะโครบ
จันทโคลบได้
อ่า ลำเพาะเพาะลำมวนมวน
บ่
ยายจะลงไปทางล่าง
เอาลงไปให้หยังบัดนี่
เอ้ากูก็จะไปเอายาหม่องทาหัวโค้ยกูตัว ลำ
แล้วจันทโคหนุ่มน้อย
เดี๋ยว กูเบื้องหน้าเบื้องหลังอยากอายคนอยากอายที่มันเห็ดละโงกนี่
ยังไงพ่อยัง
เจ้าว่าอย่างเขาหนึ่ง
จันทโคหนุ่มน้อย ไม่ก็ได้วะ เราจันทโคผู้เฒ่า มาเอาอยู่น้ำลือสี
โอ้ย อยู่วัดอยู่ว่าเดี๋ยวนี้ไหม
โอ้ยอยู่นำเล่ามาหลายปีคิดอย่างมีเมียสอน เดี๋ยวนี้เนาะคือจะโง่ขึ้นบ้านหามารดาพ่อกับแม่ป่านนี้เนาะไอ้พ่อเจ้า
ฟ้า
เวลาเท่าอยู่จังได โอ้ย น้อง
ไม่อยาก
ลูกตุ้มลูกเดินลูกเสด็จ
นอน
ข้าพเจ้าเองมีนามแล้วว่าจันทโคลบ
พระเอกของเรื่อง
มาอาศัยอยู่กับหลวงตากันหลายฟ้าหลายปี เอ๊ มือนี้ท่านฤาษีไปใส่ยังบ่หูเลยป่ะจำเป็นก็ต้องนั่งรอคอยพระฤาษีอยู่นี่ก่อน
ป้าดี ไปหาพระฤาษีสันตนะ
โอ้ยเจ้าก็มองในความเป็นจริงได้ไปอย่างเอา
ไม่อย่าง
คอยเป็นสังกะรีแม่นบ่
เออ
ปัดกวาดเดินวัดตักน้ำใส่ต้มน้ำหอนน้ำซ่าสวยๆฤาษีจังบำบายบำบายแม่
สัวเสียแล้ว ฤาษีจังสวยมากินน้ำฮ้อน
แม่น
ห่วย
เขาต้องตื่นเดือลูกเต้า
เอาเอาตามนี้เลยสิ
นั่งถ่ายบนตัว
ไม่หยัง
เฮ้ยไม่ว่าไม่ยังมาคือจอมฟ้อนบูทงอก โอ้ฤาษีฤาษี
ฤาษีติ
ศูนย์หกศูนย์หก
ฤาษี
เก้าสองกับพ่อสอจากของเกิด
เนี่ย
หลายปีแม่มาเนี่ย
เอา คือบ่ซื้ออายุสนะ
จักเก้าเท้าบ่าบ่าผู้เลี้ยหี
ว้าย ว้าย สมองเดียว ฤาษีฤาษี
เอาฤาษีมีเมียติเดี๋ยวนี้เฮ้ยหลาย
ขึ้นตั้งแต่แนวเดียว จักเก้าฤาษีเทา
โอ้ยจักสิเฒ่าบ่เฒ่าคอยเสียเลยว่าเฒ่า
อะไรจะมาเถ่าเอา
มีผู้ถือหมอขี่น้ำก้น
หมอชีแม่ที่
แสดงว่าสายยุ่มบ่มี
พระอบพระอบ
ฮะ
จักเก้าฤาษีเทานั่งศาลายกกลางตราพระวราอยู่สุเมือเพื่อกินเขาอยู่สุแล
พูดแล้วฤาษีกินข้าวแรงไป
ปีนี้ฝนฟ้าแรงได้มาบวชเป็นฤาษี ฝนฟ้าแรงได้มาบวชเป็นฤาษีเศรษฐกิจโบดีได้มาบวชเป็นฤาษีได้มาบวชเป็นฤาษี โอ้ย อะ ลำเบิกพ่อมึงป่วย พ่อป่วยหรือแม่มึงป่วยมึงขอโทษ กูว่าให้ได้เต้ยแม่
เอาว่ามันล้ำทรงล้ำปัวได้เด่น
ใช่แล้วเนาะ
มันคือร่างผัวคนแท้
ดนตรีคือคนกันย่องเลยเหรอ
โอ้ยกูว่าเป็นจังหวะเสือๆลำซอย
เอาสิ โอ้ พอเรือเอ้ย
โอ้ยฤาษี
ฤาษีดิ
เออ
โอ้พอเรือเอ้ยขันเมียนมาฮอดแล้วขอเชิญ มานั่งตัง
ใส่ตังเจ้า
นี่ดิ
โอ้ยมาหากินไงายเด้
เอากระตังมาตังไว้ขอเชิญเจ้าขึ้นนั่งเลยอีพอเอ้ย
เออคันจักสั่นก็บ่ว่าดอกเด้อ
เออ
เฮ้ยหยุด
ไม่อยาก
นี่คือการปล้น
เอาสิมา เอาสิมาปนนี่หยังบ่เนี่ย
มาอย่างอีกไป
ข้าคือมหาโจร หวังหนึ่งนี่กูแต่งตัวเป็นคนแก่มา
เอา
กูปลอมตัวเฉยๆเพื่อหลอกล่อให้พวกมึงมาติดกับกู
เอา เจ้าคือบอกว่าหนึ่งว่าเจ้าสิลงไป
สุดท้าย
เอายาหมองท่าหยังก่อน
ท่าหัวโค้ง กูท่าแล้ว
อ่า ปนกับปนตัวบ่ฤาษีบ่เกี่ยวกัน
บอยเกี่ยวจะไหนฤาษีนี่ละตัวดี
ขันจังสัน ขันจังสัน ไปกับบ่เกี่ยวคือกัน
มาเนี่ยลงมาเนี่ย
ไปกับพวกเงี้ยเพื่อน
หยุดไอ้สองคนนี้อย่าขยับนะ
เอาบ่ยกเว้นฮอดผู้มีศีลเดี๋ยวนี้
บอ ยืนซื่อๆฤาษี บางทีมึงยืนขึ้น
เอามันยืนอยู่
กูบอกให้มึงยืน
มันอยู่แล้ว มาทนเนี่ย
มึงขึ้นหน่อยตายแม่มึงแท้ แม่แม่มึงตดออกเอาดิ
แม่มันกับที่แรกก็เจ็บท้องว่ามันฉีปวดฉี่แล้ว
เออ
ตดเด้งตดแก่แก่ปุ๊บลูกตกป๊อกโลด
ฤาษีมาเนี่ย ของมีค่าทั้งหมดเอามา บอกเลขกูก็มาถึง
เอา
มันมาพ่อสอกูบอกโอ้พ่อสอ
ก็คือบอกบอกว่าเกิดไปบอกให้เสียแตกดีว่าเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์
อายุเล่า
บอกแต่ว่ามือเลขบอกมือนี้ละอายุกระไรว่าท่าน
โอ้ยเห็นเล่าตัวทีหลาย
เป็นฤาษีกูก็อดสาว่ามันสิคิวสิคิว ซื้อจังไรมันก็บ่ถึก
โอ้ย ผู้ทรงศีลได้ไหมแม่ เอา
วันนี้เป็นวันของกูละ
เอา
มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ไม่อย่างสีไปทั้งนาน
อยู่ใส่หน้าศูนย์หก เอาเก้าสองอายุเกิดฉันนี่แหละค่ะ
อืมมานี่เลย
เนี่ย
ยกมือขึ้นสูง
ยกให้ยังบอกเลขเลข
ยกมือ
เลขมันจะออก
อะไรบ้างซ่อนอะไรไว้บ้าง
ว้าย
พกมาทำไมเนื้อแดดเดียว
เอามาปิ้ง
หันหน้าไปด้วย
หันไปทำไม
ยกมือขึ้นหันหน้าไปซ่อนของมีค่าไว้ในหลืบหรือเปล่า
โอ้ยว้าย
อยู่ด้วยกันมาตั้งนานกูเพิ่งรู้ว่ายายแหลมพิการ
เอ้าพี่การนั่นเลยมาเนี่ย
การยังไง
ตูดมันมีสองซี่
โอ้
ไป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 
โอ้ยกูเลยเสียคนเลยกู
พอเอ้ยมือหนาแก็บเลยเด้อ
พี่น้องเอ้ย จะกินยังหลายเด้อดาบเก้าสอง แม่จังสี อีมอดมาสร้างเทศแบบนี้แท
เอา
้
นับหนึ่งถึงสามให้หายออกจากสายตากูหน่อยดิ
วัดกูกับกูกับปาดูมัน
สาม โอ้
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ข้าวหนึ่ง หมายเลขทะเบียนเจ็ดกไก่มม้าเก้าหกสี่หนึ่งกทมเจ้าของรถนะครับฮอนด้าไปขยับรถด้วยนะครับรถของท่านขวางทางออกนะครับ
อ่า อ่า ไปขยับรถเมียผู้ใหญ่จะฝึกจักรยาน
ทะเบียนนะก่อนทะเบียนนะก่อน
จำก็ได้แล้ว
เก้าหกสี่หนึ่งนะครับเก้าหกสี่หนึ่งครับกรุงเทพ
ไม่ ไม่ไม่สองตัวหน้า
อาวราพุทธ
เจ็ดกไก่มม้า
โอ้มอมอม่ามอม่าอ่ามอม่า
อา โอมาโนเลศิลตา
รีบไปเลย ก่อนที่กูจะเปลี่ยนใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเตรียมท่าก่อน
โอ้โห เขาว่าหนาคือลิงเครียด
อ่า
มึงก็คืออีหลีที่ไปเครียดเขาอย่าง
เอาอะไร
มึงมาเปิดกระบอกให้กูเดี๋ยวนี้
เปิดมาได้
เปิด
เปิดมาได้
กูไปเปิด
ฤาษีเพิ่นสั่งนักสั่งหนาว่าห้ามเปิดกลางทุ่งกลางทางท่านเปิดขึ้นนี่มันจะมีอันตราย
ถ้ามึงไม่เปิดกูเปิดเอง
อย่าเปิดเลยท่านอย่าเปิดท่านมหาโจร
มันจะเป็นอะไรวะ
ขอร้องขอร้องอย่าเปิดต่อท่านท่านจะเปิดโอ้ยเนาะเพิ่นห้ามนักห้ามหนา
มันเป็นอย่างเลย
เพิ่นเป็นผู้พิเศษเพิ่นหูเห็นเพิ่นว่าถ้าเปิดมันจะมีอันตรายเกิดขึ้นก่อน
เฮ้ยทำไมมันไหวสั่นไปหมดอย่างนี้วะ
โอ้โห ผลไม่ตกอึ่งก็ออกกี่แม่เอ้ย
โอ้โห ออกหลังกำหนดเว้ย
<laughs>
นี่
เออเดี๋ยวก่อนที่มึงจะพูดกับกู
ทำไม
มึงงัดไข่มาทางซ้ายหน่อย
ถามอายพี่น้องเหมือน
มึงเป็นใครมาจากไหน
เอาเปิดเอาออกไม่ใช่เหรอ
เออ
หนูก็เป็นนางเอกนี่
โอ้ย มึงอย่ามาเอกใกล้กูหลายอีกว่ามึงกูเบิ่งฟันดู มึงนี่เกิดวันจันทร์แท้
เป็นอย่างที่ว่าเกิดวันจันทร์
ฟันมึงเหลือง
นี่เปิดออกมาทำไม
ก็เปิดดิกูอยากได้ของมีค่า
นี่ไงออกมาแล้ว
มึงนี่นะ
เออ
โอ้ยกูหนีก่อน
เดี๋ยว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 ในเรียนมันต้องยากกันเลย
แย่งกัน
เออไปแย่งกันมันไปไป
อุ้ยบ่ต้อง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 ยากบ่ต้องยากบ่ต้องยาก
ไปแย่งกัน ยากเอาอะไรที่ไหน
บ่ต้องยากข่อยกูจักนิทานอย่างนี้ดี
ทำไม
คันนางเอกจังสิข่อยตาย
มึงตาย
ข่อยตาย
ใครทำมึง
โจรตัวข้าข่อย
กูยิงมึงเมื่อไหร่วะ
เอ้ยไปเห็น
เอาตายก็ตายเอางี้
ข่อยตาย
เอาเอาเอา
ไม่ต้องแย่งกันหรอก
เอาใครก็ได้มั้ย
เออให้มันตื่นเต้นนิดอย่าเพิ่งโจกกู
เอาจูบมัน
ถ้าจะโจกกูกูโจกตูดมาดมดีกว่า
ไปได้ไหน
หันหน้าไปทางนู้น
เดี๋ยวจะไหนต่อ
นับหนึ่งถึงสิบมึงหันมามึงจะเจอกูหล่อมากยิ่งกว่าโตโน่อีก
แปลงร่างได้น่ะ
เออเหมือนว่าอ่ะป่า
พ่อ
อ่ะ
เอาจะตัวก่อนนะ
หันไปนับหนึ่งถึงสิบ
จะตัวก่อนนะ
เออ
มาได้มา
นับเลย
เออมันรอนะ
กูยืมหน่อย
มาหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบงวดมาต้องรองวดมาต้องไอ้ มอด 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 เฮ้ย เงา เฮ้ยวิกกูหลุด นี่บ่าพระเอก ไปยืนวน ยืนนี่ เอ้า รัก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  เจ้าเจ้าเจ้ารัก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  พอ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  พอพอพอ อ่ะกูเอาอยู่หรอกเบิ่งท้องหน่อยกูไม่เอามึงหรอก
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์